ผมอยากเห็นตัวใหญ่ๆไหม
Otaku Koi Club
นู่นไง
ร่วมกับ
ไม่มีใหญ่กว่านี้
โคยโทนิคารุ
ใช่จริงเหรอ
พ่อพาไปดูไหม
เอา
บ้านเพื่อนพ่อเนี่ยอยู่แถวนี้เลย
ไปดูนกยูงไหม
ครับตัดภาพมาที่บ่อพี่ตีนะครับ พี่ตีครับบ่อนี้คือขนาดเท่าไหร่ครับพี่
บ่อนี้ยาว4 เมตรครึ่งนะครับ
อือฮึ
กว้าง2 เมตร
อืม
ครับผม ถ้ารวมลึกประมาณ
ลึกครับ
เมตร5 เมตร55ครับ
เมตร55เนาะ
ครับผม
เลยเดียวนะครับตกประมาณสัก15-17 ตันได้ไหม
ประมาณ17 ตันครับ
โอเคครับ ตีเลี้ยงก็ตอนนี้ที่เห็นอยู่มีอยู่5ตัวครับ ลองดูคุณภาพนะครับ
เป็นตัวผู้หมด
เป็นตัวผู้หมดด้วย
พอดีหาตัวเมียดีๆไม่ได้
<laughs> ตัวผู้หมดครับดูคุณภาพนะครับดูโชว่าตัวนี้นะครับ โคฮากุ นะครับ นี่ครับตีครับแล้ว มาดูในเรื่องของการเลือกปลาเข้าบ่อ แต่ละตัวนี่คือพี่ตีมีหลักในการเลือกปลามาเลี้ยงยังไงครับ
ผมเป็นคน ชอบ body ครับ
อือฮึ
เพราะว่าเมื่อก่อนตอนเริ่มเลี้ยงเนี่ยก็อยากเลี้ยงปลาได้เกิน80 เซน
อืม
นะครับ ปลาแปลกอ่ะพอเกินเราก็อยากมีปลาหลักที่เกินนะครับ
อืม ครับผม
พอ ท่านเรื่อง body สำคัญ
อืม
ส่วนถ้าเอา body คุณภาพด้วย
อืม
คงแพง
อืม
ผมก็จะดูเรื่อง body ก่อน
อื
นะครับ body ก่อนฉะนั้นแต่ว่าปลาที่นี่เนี่ย
ม
ค่อนข้างที่จะ มีเข้ามาน้อย
ครับ
อาจจะเป็นเพราะว่า เรื่องเงินทุนส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งผมชอบเลี้ยงปลาน้อยๆ
อืม อ่าอ๋อ
นะครับงั้นบางที2 ปีเข้ามาแค่ตัวเดียว
อืม
แต่ที่มีปลามาเรื่อยๆส่วนใหญ่มีเพื่อนมาฝาก นะครับมีเพื่อนมาฝากก็ยินดีครับเพราะว่า
<laughs> อืม
ของผมปกติเลี้ยงแค่ไม่กี่ตัว ครับผม
เมื่อกี้นิดนึงพี่ตีเริ่มจาก body ที่ผ่านมานะจากประสบการณ์ผมนะผมเห็นหลายๆคนเลยเนี่ยเขาจะไม่เริ่มจาก body เขาจะเริ่มจากลายก่อน
อ่า
อะไรมันเป็นแรงบันดาลใจที่อยู่ดีพี่ต้องเอา body ขึ้นมาเป็นตัวแรกในการเลือกปลาครับ
ไอ้ตรงนี้ผมว่าทุกคนมีประสบการณ์ปลาสวยๆผมว่ามีกันเยอะ
อ่า อ่า
แต่ถ้าเห็นสวยๆแล้วไม่โต
อ่า
รู้สึกกันยังไงบ้าง
อืม
ใช่ไหมครับแต่ถ้าปลา พอดูได้แต่มีการพัฒนาโตขึ้นทุกวัน
อืม อืม
นะครับแล้วก็ แล้วก็ปลาที่ส่วนใหญ่จะโต มันจะสวยตอนหลังนะครับส่วนใหญ่นะครับ
อ่าใช่ครับ
ที่สวยก่อนเนี่ยคือปลาทุกอย่างมันความว่าจบแล้วหมายถึงว่าเรื่องสีเรื่องอะไรมันพัฒนาจนจบแล้ว
ครับ
เมื่อมีการพัฒนาจนจบมันก็จะขึ้นสูงสุดมันก็จะลง ไอ้
โอเค
นี่เรื่องปกตินะครับฉะนั้นการเลือกปลาเนี่ยเราก็ดูว่ามันไปต่อไหม
โอเค อืม
อันนี้อันดับแรกเลย
อืมอืมอืม
นะครับฉะนั้นต่อให้ปลา คุณภาพดียังไงแต่ดูแล้ว มันเลี้ยงไม่นานเราก็จะ ไม่ใช่เป็นช้อยของเราครับ
โอเค คือจริงๆเป้าหมายตัวพี่ตีเองคืออยากเลี้ยงให้ปลามันใหญ่อยู่แล้ว อยากเลี้ยงปลาให้มันใหญ่
จริงๆอ่ะผมอยากเลี้ยงปลาเป็น10
ด้วยหรือเปล่า
ปีครับ
อืม
ก็คือปลาในบ่อเนี่ยเพราะว่าพอเราไม่ใช้ยาเนี่ยผมมีความมั่นใจว่ามันถึงพอตั้งแต่เลี้ยงมาไม่ตาย
อ๋อให้มีอายุเกิน10 ปี โอเค โอเค อ่า
มันไม่มีปลาตายเลย
อ่า
มันก็เลยมีความรู้สึกว่า มันน่าจะหาปลาดีๆเพราะว่ายังไงเราเลี้ยงยาวดีกว่า
อืม
ทันทีนี้เนี่ยการที่เข้าปลามาน้อยเราก็มีเงินสะสมเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
อืม
นะครับพอที่จะหาปลาที่เรารู้สึกชอบได้
อืม
นะครับก็สะสมไปเรื่อยๆ
โอเค
ครับผม
คราวนี้มาดูในเรื่องของ ผิวนะครับ
อืม
เรื่องของเบนิเนี่ยผมเชื่อว่าปลาเนี่ยมันมีการพัฒนาการเนาะแรกๆเนี่ยมันอาจจะเบนิอาจจะยังไม่ดีแดงอาจจะยังไม่ดีแต่พอตอนหลังๆมันเริ่มพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆตรงนี้เนี่ยพี่จากประสบการณ์พี่ตีนะ เราเลือกมาเนี่ย มันไอสิ่งเหล่านี้มันเกิดจากการให้อาหารไหมหรือว่าพี่ตีคิดว่ามันเกิดจากการ เกิดจาก DNA ของปลาสายพันธุ์นั้นของฟาร์มนั้นมันถึงมันโชว์ศักยภาพของมันเอง
ผมคิดว่าเนี่ยครับ เรื่องฟาร์มนี้สำคัญ
อืม
ผมคิดว่าทุกคนได้ปลาดีหมด
ครับ
แต่ลองถามดูว่าแต่ละคนทำไมไปไม่ถึง
ครับ
นะครับเพราะว่าคนที่ได้ปลาดีๆไปเนี่ย ขาด ขาดบางอย่างที่ทำให้ปลาไปต่อไม่ได้ นะครับอย่างเช่น
อืม
คุณภาพน้ำ นะครับ
อืม
เรื่องการล้างกอง
อืม
ถ้าล้างกองเยอะเป็นผมผมก็ไม่อยากล้างมันเหนื่อยครับ
ครับ
แรกๆอาจจะขยันหน่อย
อ่าอ่า
หลังๆมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นไม่เหมือนช่วงแรก
โอเค โอเค
นะครับอากาศน้ำออกซิเจนสำคัญ
อืม
นะครับแล้วก็เรื่องอาหารนี้ของผมอาหารนี่ผมเฉยๆนะครับ ผมมีความรู้สึกว่า จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ต้องให้เยอะ
อืม
ไม่ต้องให้เยอะครับอย่างที่ผมบอกก่อนหน้านี้ว่าผมให้อาหารปลายังไง
อืม
นะครับซึ่งผมก็ให้อย่างนี้มาหลายปีแล้วปลาก็โตขึ้นตลอด
อืม
แล้วบ่อนี้ก็มี80 เซนหลายตัวครับเมื่อก่อนรวมทั้งปลาหลักด้วย
อ่า เท่า เท่าที่ฟังเมื่อกี้เหมือนพี่ตีจะเน้นไปทาง breed germ เนาะ ก็คือค่อยๆโตเนาะ
อ่าฮะผมมีความรู้สึกว่าอะไรที่เป็นเกี่ยวกับธรรมชาตินะครับ
ครับ
จะเน้นเรื่องของธรรมชาติมากกว่า
คราวนี้เนี่ยที่ผมอยากให้เพื่อนๆนักเลี้ยงดูนะครับ เราจะเห็นว่าคุณภาพของเบนิของปลาเนี่ย คือดีมากๆเลย ซึ่งอันเนี้ยพี่ตีมีให้เร่งสีด้วยไหม ตลอดเลยเวลาทุกวันเนี้ยยังให้อยู่
มี ปกติไม่เคยให้เร่งสีนะครับแต่มีอยู่ตัวหนึ่งปลาที่มาเป็นโชว่าตัวเล็กเนี่ยครับ
ครับ โอเคโอเค
ตอนมาเนี่ยสีถอดหมดเลยเป็นปลาที่เพื่อนมาฝากนะครับ
ครับผม
ครับสีถอดหมดเลยทำให้ไม่รู้จะทำยังไงเลยต้องเอาเร่งสีเข้ามา
อ่า
นะครับตัวนี้ให้เร่งสีประมาณ3 เดือน
ครับผม
นะครับสีแดงกลับมาก็เป็นอะไรที่เป็นประสบการณ์ใหม่เหมือนกันครับเพราะว่าถอดจนไม่เหลือครับ
เริ่มกลับมาบ้าง โอเค อืม
ถอดจนไม่เหลือเลย
แล้วตัวอื่นๆนะครับเบนี้ของมันแดงขนาดนี้นะผมว่ามันไม่ได้แดงขนาดเนี้ยตอนที่ได้มา
ครับ ตอนที่ได้มามันอย่างนี้ครับทุกคนน่ะจะมีความรู้สึกว่าตอนมาแดงไม่เยอะ ทำไมเลี้ยงไปแล้วแดงเข้มขึ้น
อ่า
มันเป็นปกตินะครับ
โอเค
ถ้าคุณไม่ได้เลี้ยงอัด ถ้าไม่เลี้ยงถ้าคุณเลี้ยงอัดเนี่ยปลามันจะขยาย พอขยายเสร็จอ่ะไอตัวสีผิวของมันเนี่ย
สีพัฒนามันพัฒนาไม่ทัน
มันจะดูว่ามันอ่อนลง
โอเค
นะครับแต่ถ้าคุณค่อยๆเลี้ยงมันเหมือนปลาที่โตตามธรรมชาตินะครับ
อื
ถ้าเขาค่อยเลี้ยงเนี่ยคุณภาพที่คุณมายังไงมันก็ออกมาอย่างนั้น
ม
มันไม่ได้ลดน้อยลงเลย
แล้วพี่ตัวพี่ตีเองเนี่ยโดยความเห็นส่วนตัวคิดว่า DNA ของปลามีผลไหมกับการที่มันได้แดงขนาดเนี้ยเวลามันจบมาเนี่ยมันได้แดงขนาดเนี้ย
จริงๆแล้วมีผลที่สุด <laughs> เพราะว่า
มีผลไหมโอเคนะครับนักเลี้ยงนี่ผมไปหลายบ่อแล้วอันนี้เป็นข้อมูลนะ
เพราะว่าเพราะว่าถ้าเป็นเนี่ยผมอ่ะเป็นคนที่ชอบ จบเลยทีเดียวผมเป็นคนที่ชอบเลี้ยงโชว่า
โอเค
นะครับโชว่าก็มีแค่
ผมว่าเลี้ยงสนุกนะ
ไดนิชินะครับที่ชอบสุด
อืม โอเค
นะครับสายฟาร์มอื่นผมก็จะไม่ค่อยดูเท่าไหร่
อืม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 
นะครับ อาจจะดีแต่มันผมรู้สึกว่ามันไม่สุด
ครับผม
นะครับ
อ๋อ
ไดนิชิเนี่ยผมว่าเขา รักษาคุณภาพ
ความเป็น
ปลาในฟาร์มค่อนข้างจะดี
อ่า
นะครับซาไกก็ใหญ่แต่ว่าซาไกปลาเยอะไปหน่อยครับ
อืม
เขาก็เลยมีปลาที่คุณภาพดีบ้างไม่ดีบ้าง
อืมอืมอืม
มารวมกัน
โอเค
นะครับ
และส่วนใหญ่ในนี้หลักๆจะเป็นไดนิชิ หรือเปล่าเอ่ย
ถ้าโชว่าไดนิชิครับ
ครับและโคกุอะครับ
แต่โชว่าเจชินี่คือตัวเดียวนะครับตัวนั้น
อ่าครับ
นะเป็นตัวผู้ ครับ
ส่วนโคกุอะครับ
โคกุ รู้สึกของเป็นโมโมทาโร่ครับ
อ่า
ครับผม
โอเคซันเก้อะครับนิด
ซันเก้นี่ของซาไกครับ
ไกเนาะ โอเค อันนี้น่าสนใจนะครับในเรื่องของ DNA นะครับ DNA ปลา แต่น้ำใสมากจริงๆ คราวนี้มาเรื่องผิวปลาก็เหมือนกันคือพี่ตีให้วีเจิมผิวจริงๆตอนแรกที่พี่ตีเลือกมาเนี่ยผิวก็ต้องขั้นหนึ่งไหม ก็คือเริ่มจากเราต้องเลือกก่อนนะเอาง่ายๆคือไม่ใช่อยู่ดีๆแล้วมาทำผิวที่หลังเราก็ต้องเลือกผิวที่ดีที่สุด นะตรงนั้นนะ แล้วเราก็เหมือนคีปแล้วเขาก็ยังโชว์คุณภาพตรงนี้ได้อยู่เนาะ
ครับ
อ่า
ส่วนใหญ่ผมจะเลือกปลา ผิวขาวก่อน
อืม
นะครับอาจจะไม่เหมือนคนอื่น
ครับ
เพราะว่าผิวเนี่ยบอกถึงสุขภาพ
อ่า
นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ย เราจะซื้อปลาไม่ใหญ่มาก
ครับผม
ฉะนั้นถ้าเป็นผิวขาวเราโอกาสที่ได้ตัวเมียสูง
อืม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 
นะครับสำหรับปลาที่ไม่รู้เพศนะครับ
อ่าอ่าอ่า
ส่วนสีแดงก็สำคัญสำหรับปลาหลักนะครับ
ครับ
สีแดงนี่สำคัญเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าที่เลี้ยงมาเนี่ยสีแดงจะไม่ขึ้นเพิ่ม
อืม
ท่านชอบสีแดงแบบไหนเลือกตอนนั้นเลย
อ๋อ
ไม่ต้องลุ้นว่าสีแดงจะขึ้นอีก
อืมอืมอืม
นะครับ การเลือกสีแดงเนี่ย สิ่งที่ชอบก็คือว่า พยายามเลือกสีแดงที่ไม่เห็นเกล็ด
อ๋อก็
อาจจะแพงหน่อยนะครับ
เอาง่ายๆว่า layer หนาๆนะ
แต่ว่า ชอบแบบนี้
layer หนาๆคือมองเข้าไปในตัวปลาไม่เห็นร่องเลย
ใช่ครับแต่ว่ามันอาจจะไม่แดงเข้มนะ
อ่าโอเค อ่าอ่าอ่าแต่ขอ
มันอาจจะเป็น
layer หนาๆไว้ก่อน
ใช่ใช่ครับ
อ่าโอเคโอเค
เราดูคุณภาพแดงเป็นหลักเลยเพราะว่าดำเนี่ยยังไงขึ้นอยู่แล้ว
อ่า อืม
ตั้งแต่ที่เลี้ยงมาเนี่ยดำมาขึ้นอยู่แล้วครับ
อืม
ก็จะดูขาวก่อนแล้วมาแดง
อืม
ส่วนดำเนี่ยเราดูจุดเล็กๆพอดีผมชอบเป็นอาสกิไลท์ก็คือว่า
อืม
ดำที่ออกเนี่ยมันจะดำ เข้มทั้งเกล็ด
อืม
มันจะใช้เวลานานหน่อยครับคนที่เลี้ยงกันก็จะเข้าใจว่าพวกนี้ต้องใช้เวลาหลายปี
อืม อืม
นะครับแต่ว่ามันดีกว่าในความคิดของผมผมชอบแบบนี้ครับ
ครับผม อืม นี่นะครับ ฟังไปก็เพลินไปนะครับ อันนี้เป็นความรู้เลยนะครับ อันนี้ต้องยอมรับผมเองก็ได้ความรู้ใหม่ๆจากพี่ตีด้วยนะ มีอยู่3-4ประเด็นเลยซึ่งผมไม่เคยได้รู้มาก่อน อ่า นี่ก็ให้
โชว่าตัวนี้อายุ ไม่ถึง4 ปีนะครับ
อืม
ตอนนี้ไซส์เกิน70ละ
เดนิชิเนาะ
เป็นตัวผู้ครับ
อ่า
ครับผม
สวยมากตอนได้มานี่ ดำมันยังไม่ finish ขนาดนี้ปะ
เดี๋ยวเอารูปตอนเด็กๆให้ดูครับซื้อมาตอน
อ่าโอเค
ยาวแค่20 กว่าเซน
โอ้
<laughs> ครับ
อ่า
20 กว่าเซนครับ
แรงบันดาลใจของหลายคนเลยนะครับคุณดูเอาไว้นะครับแล้วเดี๋ยวดูผมจะมีภาพประกอบให้ด้วยว่าตอนเล็กเป็นยังไงนะครับ อืม ครับ
แล้วปลาถ้าเกิดไม่อ้วนในความคิดผมคิดว่าดีนะครับเพราะว่าตั้งแต่ประสบการณ์เลี้ยงปลามาเนี่ยปลาที่ไซส์ใหญ่อ่ะเขาจะขยายตอนปีที่4กับปีที่5 ถ้าขยายตอนปีที่3เนี่ยแปลว่าปลาจะไม่ถึง80นะครับมันต้องขยายตอนปีที่4กับปีที่5นะครับ
อืม อืมอืม
ทันเวลาที่ปลาไม่โต ใจเย็นๆครับแปลว่าปลาคุณเนี่ย อาจจะยาวอาจจะโตได้มากกว่านั้นโดยที่ว่าตั้งแต่เลี้ยงมามันจะมีความยาวขึ้นเรื่อยๆ
อืม
นะครับแต่มันไม่อ้วน
อืม
นั่นนะครับเป็นความโชคดีของเรา ครับเพราะว่าปลาของผมจะขยายตอนปีที่4ที่เกิน80เนี่ยส่วนใหญ่จะปีที่4หมด
อ๋อ
ส่วนที่ปีที่3เนี่ยจะไม่ถึง80
ครับพี่ตีวันนี้ต้อง ได้ความรู้นะครับกับนักเลี้ยงเยอะแยะเลยก็สุดท้ายครับอยากให้พี่ตีพูดอะไรนิดนึงกับนักเลี้ยงครับ
การเลี้ยงปลานะครับผมมีความรู้สึกว่าเรา สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากครับก็เหมือนกับว่าเราเป็นปลาครับ
ครับผม
เราชอบยังไง
อ่า
นะครับอย่างเช่นถ้าเราเป็นปลาเราก็อยากให้มีน้ำใส
ครับผม
มีอาหารดีๆกิน
ครับ
นะครับสิ่งแวดล้อมที่มัน สงบหน่อย
อืม
นะครับไม่เสียงดังไม่อะไร
อืม
นะครับแล้วก็เรื่องคุณภาพน้ำสำคัญเพราะว่าเราว่ายไปที่อื่นไม่ได้
ครับ
นะครับเราก็อยู่ในบ่อนั่นแหละ
อืม
นะครับงั้นยังไงเนี่ย ก็อยากให้เก็บรายละเอียดที่อะไรก็แล้วแต่ทำให้ปลาในบ่อดีขึ้น
ครับผม
ก็ถ้ามันไม่ลำบากกว่าแรงก็ทำให้ทุกคนพยายามช่วยทำหน่อยนะครับแล้วปลาก็จะตอบสนองมา
ครับผม อืม
นะครับสิ่งดีๆกลับมาเหมือนกัน
อืม
ครับผม
โอเคครับพี่ตีวันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ Otaku Koi Club ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนบ่อพี่ตีนะครับสำหรับขอบคุณสำหรับความรู้แล้วก็ไอเดียในการเลี้ยงนะครับหวังว่า นักเลี้ยงทุกคนจะสามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ตีมากเลยนะครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับถ้าชอบคลิป ที่ผมนำเสนอนะครับยังไงฝากนักเลี้ยงทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์แฟนเพจให้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ผมสัญญาว่าจะพยายามหาความรู้ แล้วก็ประสบการณ์ ทุกท่านไปเที่ยวชมการเลือกปลา เยี่ยมบ้านนักเลี้ยง หลายๆอย่างที่เกี่ยวกับ ปลาโคยมานำเสนอนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง และถ้าดีที่สุดเลยนะครับกด Subscribe ให้ผมด้วย เป็นกำลังใจหน่อยครับ ขอบคุณครับผม